วัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้ครับเรามีวัตถุมงคลนะครับมาเป็นแหวนกันบ้างนะพี่นะฮะสำหรับ EP ที่แล้วนะครับนะผมได้มาองค์นึงนะฮะได้มาองค์นึงแล้วเปิดออกมาเป็น 99 เลยนะครับแล้วก็เป็นองค์เพ้นด้วยครับก็นะครับเปิดแบ่งปันพี่น้องเบาๆพี่วันนี้ก็แบ่งปันพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับในราคาย่อมเยาพี่นะฮะชอบถูกใจปิดกันมาได้นะครับนี่ฮะเป็นแหวนรุ่นคงกระพันนะครับของหลวงปู่บุญมาพี่นะครับเป็นแหวนพุทธศิลป์ครับเป็นงานจิวเวลรี่ครับนะฮะไม่ใช่งานหล่อโบราณนะพี่นะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับนะที่ตอนนี้นะฮะกำลังรอนะฮะพระปิดตานะครับนะที่เพิ่งออกใหม่ครับเมื่อ วันก่อนนี้ครับที่ปลุกเสกพร้อมกรมหลวงชุมพรนะพี่นะครับตอนนี้นะฮะน้องกำลังหายกลังมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะฮะผมบอกเลยว่านะฮะราคาค่อนข้างแรงและโหดมากนะครับแต่ นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับนะฮะจะไม่กระโดดสูงขนาดนั้นพี่นะครับก็น่าจะมีแบ่งมาแบ่งครับนะลุ้นประมาณ400พี่นะฮะ400 450พี่นะครับนะบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอนนี้แรงมากนะครับ เพราะนะออกที่วัดหลวงปู่นะครับนะที่ธรรมอุทยานพี่นะครับบอกเลยว่าร้อนแรงจริงพี่สำหรับพระปิดตานะครับกินหมดเสียหรือว่าปิดตารวยพันล้านนี่ครับ
ไปกันต่อเลยนะคะที่วัด
นี่ครับในพิธีพี่ชายนะครับในพิธีนะครับ นี่ครับ และที่สำคัญนะครับนะหลวงปู่เป็นคนปั๊มให้ด้วยพี่นะฮะและที่สำคัญหลวงปู่เป็นคนปั๊มนำฤกษ์ให้ด้วยนะครับพี่ชายนี่ฮะผมเอาภาพให้ดูนะฮะขอนอกเรื่องแหวนนิดนึงพี่นะฮะ นี่ครับนี่เป็นไงพี่ นี่ครับ นี่ครับออกที่ธรรมอุทยานเลยนะครับนะหรือว่าพระธาตุหมื่นหินนี่เองครับนะฮะ บอกเลยว่าสุดแน่นอนและระดับเกจิคณาจารย์นะฮะที่มาร่วมพุทธาภิเษกอีกหลายองค์เลยพี่ นี่ครับผมให้ดูนะฮะรูปแบบพระปิดตาคร่าวๆก่อนนะพี่นะฮะเดี๋ยวรอภาพโหลดสักครู่พี่นะฮะ นี่พี่ นี่นะฮะ พี่ดูพระปิดตานี่ครับสวยพี่นะฮะเสกพุทธาภิเษกพร้อมกรมหลวงชุมพรเนี่ยดูรูปแบบพี่ สำหรับพี่ๆรอนะครับบอกเลยว่ารอได้เลยนะครับองค์ละ400 บาทนะพี่องค์ละ400 บาทลุ้นนะครับลุ้นโชคองค์ละ450 บาท400นะครับเดี๋ยวเรามาแกะด้วยครับนะได้มาแค่แกะนะครับถามว่า400 บาทนี่แพงไหมพี่นะขอนักเลือกนิดนึงครับ400 บาทนี่แพงไหมนะผมจะให้ดูนะครับว่าตอนนี้นะครับ ไปกันลังละเท่าไหร่แล้วนะครับไปกันลังเท่าไหร่แล้วพี่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ชายนะครับ นี่พี่ล่าสุดนะฮะกับผมถามไปนะครับตอนนี้ไปลังละ48,000แล้วพี่ไปลังละ48,000นะครับนะก็เฉลี่ยตกองค์ละ480นะพี่นี่ส่วนท่านนี้นี่ครับนี่ โอ้โห57,000นะครับโอ้โห บอกเลยสุดนะครับแต่ผมเอามาให้พี่น้องได้นะครับเปิดรุ่นละ400นะครับนะฮะและส่วนแกะก็ตามราคาพระนะฮะปัจจุบันเลยนะครับเดี๋ยวมาลุยพี่นะฮะวันสองวันนี้หรืออาจจะเย็นนี้ค่ำนี้นะครับรอติดตามดูพี่นะครับแต่วันนี้มาลุยแหวนกันก่อนครับพี่ชายนะครับ มารายการที่1เลยครับนะฮะฉากชอบถูกใจนะครับสามารถปิดมาได้เลยนะที่ ID ไลน์และเบอร์โทรนะครับนะพี่ชายจะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับแล้วก็จำอันดับพระไว้นะครับนะว่าอันดับที่เท่าไหร่ครับวันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ ทั้งหมดนะพี่นะฮะทั้งหมดเดี๋ยวผมคิดให้ดูพี่ วันนี้มีมาแบ่งปันทั้งหมด30 องค์พี่ชายนะครับวันนี้มีแบ่งปันทั้งหมด30 องค์นะครับเดี๋ยวเรามาแกะองค์ที่1เลยครับ นะฮะวันนี้เป็นแหวนนะพี่ชายนะครับเป็นแหวนนะสวยงามนะครับนะเปิดออกมาวันนี้พี่โอ้โหพี่ดูกล่องก็สวยครับเป็นงานสมัยใหม่พี่นะยุคใหม่นะครับมีการกล่องเก็บแบบนะฮะสมัยก่อนไม่มีนะพี่มันมีกล่องให้อย่างนี้ไม่มีนะครับนะ นี่ครับโอ้โหพี่ โอ้โหรายการนี้สวยครับนะเป็น free size พี่ชายนะครับเป็น free size นะครับนะฮะนี่ ไม่ต้องออกกับถุงซีลนะพี่เนาะผมได้ไม่ต้องโดนนะฮะนี่ เดี๋ยวผมเอา กล้องแป๊บหนึ่งครับพี่ชายนี่ครับ ส่องทะลุเลยไหม ทะลุไหมพี่ไม่ทะลุนะฮะ เดี๋ยวดูเอางี้เอาไหมพี่เนาะเดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกัน นี่ครับรายการนี้ครับเลขคนเบอร์76พี่นะฮะโอ้โหลงยาแดงนี่ แดงดำเขียวโอ้โหลงยาหลายสีนะครับเป็นแหวน free size นะสามารถยืดได้นะพี่นี่ นะฮะทำมาดีมากพี่สมัยนี้นะครับเป็นหน้าหลวงปู่นี่ นะฮะสวยมากพี่นะครับอันนี้รายการที่1นะพี่ชายรายการที่1นะครับนะพี่ลองชมดูนะครับนี่ องค์ที่1นะครับนะเปิดแบ่งปันเบาๆพี่ชายนะฮะเปิดแบ่งปันเพียงแค่ องค์ละ300 บาทนะครับ250 บาทพอพี่ชายนะครับ250 บาทพอ นี่ฮะ250 บาทพอพี่นี่แบ่งปันนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปนะครับ เอาไปพี่องค์นี้นะครับ250 บาทนะครับส่วนถ้าใครจะจับคู่องค์ที่250 บาทด้วยกันนะพี่นะฮะจะจับคู่นะผมคิดเพียงแค่450นะครับผมคิดเพียงแค่450 บาทนะครับนะแบ่งปันเบาๆพี่นะครับมาเล่นขั้นรอเลยนะครับมาดูต่อพี่ชายรายการที่2ครับ ปุ๊บโอ้โห เปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้ อย่างสวยพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ย โอ้โหเลขโค้ดเบอร์66พี่จ๋า นะครับโอ้โหรายการนี้พี่ เลขโค้ด number 66นะครับโอ้โหเลขเบิ้ลด้วยครับรายการนี้น่าจะเป็นนาซาทองเหลืองซาตินนะพี่ นะครับเดี๋ยวผมขอดูใบรายการให้สักครู่นะครับนะฮะ น่าจะเป็นทองเหลืองซาติน นี่ครับงานคลาสสิกนี่ครับ ทองเหลืองซาตินนะครับ250 บาทนะครับพี่ชายนะฮะรายการที่2นะ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยพี่ชายนะครับ ก็ยกคู่450 บาทนะครับยกคู่450 บาท ราคาเบาๆพี่ไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะเชื่อผมได้เลย นี่ครับซีลเดิมจากวัดเลยครับนี่ แกะให้ดูสดๆเลยครับ พระที่ผมหามาให้นี่คือนะฮะ คุณภาพแน่นอนนะครับการันตีพระแท้ครับ นี่ครับเรามาเปิดองค์ที่3มาเลยครับพี่ชาย องค์ที่3เปิดขึ้นมาครับ โอ้โห งานนี้ครับเป็นเนื้ออะไรเอ่ยนะครับเลขโค้ดเบอร์98นะครับเลขโค้ดเบอร์98นะครับรายการนี้เหมือน กระไหล่เงินเลยป่ะพี่นะฮะ อ๋อนี่พี่ ขอโทษด้วยครับนะฮะ ใบรายการอยู่บนฝากล่อง <laughs> ผมก็หาเพชรดูในใบผมก็หายากทำไมเขาไม่ติดมาเลยผมก็วางอยู่นะครับโอ้โห รายการนี้นะครับเป็นเนื้อบอลนะฮะลงยาซีเปียครับ นะ เลขโค้ดเบอร์98บีโอ้โห ถ้าลงท้ายจุด8เอ้ยฝังเพชรตาเอ้ยฝังเสือตาเสือเหรอ เฮ้ยใช่ไหม บุ้ยฝังพลอยเหรอ ถ้าลงท้ายจุด8ตาฝังเพชรนะพี่นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้พี่น้องได้ชมเลยดีกว่านะครับนะฮะจะได้เห็นความสวยแบบชัดเจนพี่นี่ฮะ นี่ฮะตาฝังเพชรนะครับ นี่ครับเลขโค้ดเบอร์98นะครับนี่ 98เกือบ99พี่นะฮะตาฝังเพชรนะฮะ ถ้าลงท้าย9ตาฝังพลอยพี่นี่โอ้โหรายการนี้ครับท่วมๆไปพี่นะครับ ตาฝังเพชรนะครับองค์นี้ตาฝังเพชรนะครับก็ต้องผมต้องขอ300นะพี่ชายนะครับจะได้ไม่นั่นกันนะพี่เนาะแต่ก็ถ้าพี่เอาไปจับคู่กันก็ได้พี่นะครับเดี๋ยวพิเศษให้นะครับ ถ้าจับคู่กับผมก็ขอเป็น500แล้วกันพี่ถ้าจับคู่250อ่ะ นะครับนะเพราะพิเศษให้หน่อยนะพี่นะครับเดี๋ยวมาดูต่อพี่ชายรายการต่อไปครับ รายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่4นะครับพี่ชายนะครับ โอ้โหองค์ที่4เปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้ครับรายการที่เปิดมาเป็นสามกษัตริย์องค์นาคนะครับโอ้โห เนี่ย เลขโค้ดนัมเบอร์87ครับนี่ฮะ โอ้โหพี่สวยนะดูในถุงก็พอนะพี่เนาะผมว่าน่าชัดเจนนะ นี่ฮะ สวยมากนะครับสวยมากครับเลขโค้ดเบอร์87เอ้ยเท่าไหร่นะ87นะพี่โอ้โห สวยงามนะฮะรายการนี้สวยงามนะครับรายการนี้จะขอโดดนิดนึงนะครับรายการนี้จะขอ400บาทนะครับนะเป็นเนื้อ2กษัตริย์นะครับนะฮะไอ้ 3K พี่3กษัตริย์นะฮะเงินทองนาคนะครับ3กษัตริย์องค์นี้ขอ400บาทพอพี่นะครับนี่ เงินทองนาคมาครบเลยครับ3กษัตริย์ต่อมาเป็นรายการที่5ครับ เมื่อกี้4นะพี่ชายนะครับรายการที่5เลยครับ สวยมากครับสวยมากนะครับนะก็เป็นงานสามกษัตริย์ที่เนี้ยแหวนนะครับเก็บได้เก็บพี่ชายนะสวยสวยงาม นี่ฮะ โอ้โหถ้าแกะออกมาเงี้ยพี่เอ้ย ไปต้องดูรายการแล้วพี่นะครับเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันครับ เอาละ เปิดออกมาหุ้มทองคำนี่ฮาเลยนะโอ้โหไม่ใช่พี่ รายการนี้ไม่ใช่นะครับ โอ้โห เนื้อเงินด้วยเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมดูปลายการให้เป็นนึงนะ โอ้โหฝังพลอยหน้าหลวงปู่พี่ เลขโค้ดก่อนพี่ เลขโค้ด18โอ้โหเนื้อเงินจริงๆด้วยครับ โอ้โหเงินขอบฝังพลอยนพเก้าลงยาพื้นเขียวนะฮะสร้าง18วงในโลกโอ้โห มาแล้วครับเนื้อเงินพี่ชาย เนื้อเงินมาแล้วครับ ยังช่ำ โอ้โห เนื้อเงินยังสวยพี่เลขโค้ดเบอร์18นะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์18นะส่องไม่ถึงเลย โอ้โห สวยจริงนะครับรายการนี้เนื้อเงินสวยจริงพี่ นะฮะเนื้อเงินขอเบาๆพี่นะฮะ 1,500 บาทนะครับปิดให้เลย นะครับ 1,500 บาทปิดให้เลยนะครับเป็นเจ้าของได้เลยนะครับพี่ใครชอบเก็บเนื้อเงินนะครับเก็บได้นะครับผมบอกแล้วสวยสวยงามพี่นะครับ แค่เราถ้าเราไปหล่อจริงให้งานจิวเวลรี่ทำวงเดียวมันทำไม่ได้เลยนะพี่นะครับเป็นน้อยของคิด 4-5 พันอยู่แล้วครับวงเดียว นี่ครับ มาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6นะครับน้องขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับนำมาเปิดตรงนี้พี่รายการนี้เป็นเนื้อบอลลงยาสีดำนะครับเนื้อบรอนลงยาสีดำ นี่ครับประมาณนี้นะพี่ชายนี่ อ๋อนี่ เนื้อบรอนนะครับลงสีดำ นี่ฮะสวยมากนะฮะสวยจริงๆนะครับ เนี่ย250นะฮะใครแบบชอบคลาสสิกก็ลองเลือกชมดูนะพี่ชาย ชอบแบบคลาสสิกลองเลือกชมได้เลยนะครับนี่ ตรงนี้สามารถเราสามารถเอาวางแหวนเนี่ยปักลงนี้ได้นะพี่นี่ ปักลงไว้ได้เลยเวลาเราโชว์ เวลาแกะแล้วนะโชว์แกะได้เก็บได้ครับแล้วตอนนี้ผมใส่ถุงไว้ให้ก่อนนะครับ นี่250 บาทนะพี่นะฮะยกคู่450ราคาเบาๆพี่แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอน นะครับมาเปิดกันต่อพี่ชายรายการที่7ครับ องค์ที่7เปิดมาพี่ชายโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยเนื้อทองเงาพี่นะฮะเนื้อชุบทองเงาพี่ลงยาพื้นขาวนะฮะสร้าง99วง โอ้โหขาวก็สวยนะ ขาวสวยมากนะฮะ เลขคนเบอร์91พี่ชายเลขคนเบอร์91นะครับนะฮะลองเลือกชมดูพี่นะฮะ250 บาทนะครับ ไม่มีที่ไหนแน่นอนนี่ครับ ที่ถูกกว่านี้นะครับผมแบ่งปันให้นะครับ มาลุยกันต่อพี่ชาย รายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซุปซาตินนะครับ ตอกเสือข้ามดาบพี่ชายสร้าง99วงนะครับโอ้โหเลขค้นเบอร์ตัวเดียวหมายเลข7นะครับ เลขค้นเบอร์ตัวเดียวหมายเลข7พี่นะครับเอาไป250 บาท เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นะครับแบ่งปันพี่แบ่งปันนะครับนะฮะใครไวใครได้พี่ชายนะครับใครไวใครได้นะครับรายการนี้นะฮะต่อมาดูกันต่อเลยพี่ชายครับรายการที่9นะครับ เมื่อกี้8นะรายการที่9มาลุยกันต่อ นะครับ รายการที่9ขออนุญาตเปิดนะครับรายการนี้โอ้โห ลงยาแดงแรงฤทธิ์มาเลยนะครับนะมาดูเลขดูกันพี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองเงานะครับลงยาพื้นแดงนะฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์31นะครับ เลขโค้ดเบอร์31พี่ชายนี่ฮะ นี่ฮะ ลองชมดูนะครับนี่นะ สวยมากครับเป็นงานแบบเหมือน โรงงานโรงยาราชาวดีประมาณนี้พี่นะครับเป็นแหวนเก่าเนี่ย แหวนใหม่ในวันนี้ครับเป็นแหวนเก่าในวันหน้าพี่นี่ฮะ เก็บได้เก็บพี่พระแท้นะครับ250 บาทหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่ค่าส่งก็50แล้วพี่แหวนพี่เหลือ200เอง นะครับ ราคาจองเท่าไหร่ราคาจองที่ผมให้ดูพี่ ราคาจองจากวัดนะครับ ราคานี่ ราคาจองจากวัดนี่279 บาทโอ้โห279 บาทพี่นะฮะ วัตถุประสงค์สมทบทุนสร้างโบสถ์นะครับโอ้โหที่279 บาทผมเปิด250พร้อมส่งโอ้โหท่วมนะครับ ก็คือแบ่งมาได้นะครับแบ่งมาได้ก็แบ่งโอ้โหเลขค้นเบอร์ตัวเดียวหมายเลข8ไปดูรายการก่อนพี่ชุบนิกเกิลโอ้โห รายการนี้ชุบนิกเกิลนะพี่ เลขโค้ดตัวเดียวเนี่ยหมายเลข8นะครับเลข8เลขรวยขอ300 บาท นี่ฮะ เลข8เลขรวยนะครับผมขอ300 บาทพอพี่ นี่ฮะ โอ้โห300 บาทก็สวยแล้วนี่ฮะชุบนิกเกิลพี่แหวนนะฮะสวยงามนะครับรายการนี้การที่10เนี่ย สบายเลยนะครับสวยมากนะฮะรายการ8เลขโค้ด8ด้วย ต่อมาครับรายการที่เท่าไหร่เอ่ยเป็นหนึ่งพี่นะรายการที่11นะครับ รายการที่11ออกมาเป็นซาตินแน่นอนนะครับ เนื้อบอลซาตินลงยาธงชาตินะครับ เห็นแวบๆอะไรท้อนแสงอ๋อธงชาติจะท้อนแสงนะครับ รายการพิเศษนะฮะ อ๋อธงน่าจะท้อนแสงตรงนี้ นะฮะสวยมาก เลขโค้ดเบอร์58นะครับเลขโค้ดเบอร์58พี่นี่ นะครับใครชอบลองดูพี่250 บาทเท่านั้นนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับเป็นรายการที่12 รายการที่12ครับ เลขค้นเบอร์38นะครับ เลขค้นเบอร์38รายการที่12นะครับมาเป็นรายการทองแดงลมดำพี่ตอกโค้ดปืนไขว้นะครับ นี่ครับ250 บาทนะครับ ตกคู่450นะฮะ มาลุยต่อพี่รายการที่13นะครับ รายการที่13มาเป็นโอ้โห มาเป็นฝั่งพลอยนพเก้าอีกแล้วพี่นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์19พี่จ๋า รายการนี้ครับชุบทองด้านนะฮะ ขอบฝังพลอยนพเก้าพี่โอ้โห สวยมาก นพเก้าแบบนี้นะผมขอ โอ้แค่ฝังพลอยก็เกิน300แล้วพี่เอ้ย <laughs> ผมขอ350พอพี่รายการนี้ โอ้โหสวยมากถ้าเก็บนะพี่นะเก็บตั้งโชว์สวยมาก ต้องขอแกะให้พี่น้องได้รับชมก่อนนะครับ นี่พี่ โอ้โหถือว่าสวยนะครับเนี่ยพี่ดูกล่องนะครับเนี่ยกล่องเนี่ยเราพี่สามารถตั้งโชว์ตู้ได้นะครับนะมีตู้อย่างเงี้ย เนี่ย นี่ ปักตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ผมเนี่ย มีตัวมีที่ตั้งนะครับนะมีที่ตั้งให้ด้วยนะครับ เอาไปพี่350 บาทองค์นี้พี่ สวยขนาดนี้พี่นะครับ โอ้โห นี่ครับยืดได้นะครับยืดได้นะครับ สวยจริงครับรายการนี้สวยจริงครับนี่ฮะ นี่รายการที่13นะครับพี่13นะครับฝั่งนพเก้า350 บาท ต่อมาเป็นรายการที่14ครับ รายการที่4นี่ครับมาเป็นโอ้โหลงยาไล่สีเลยครับ เป็นงานลงยาไล่สีรายการนี้เป็นเลขโค้ดอะไรพี่ เลขโค้ดเบอร์10นะครับ นี่ครับ เลขโค้ดเบอร์10รายการนี้ชุบนาคนะครับรายการชุบนาคลงยาไล่สีนะครับนะลองเลือกดูพี่นะฮะ250 บาท นี่ฮะ250 บาทบูชาจะสวยได้เลยครับฝากลูกฝากหลานฝากญาติพี่น้องนี่ครับ ยังไงพี่น้องก็ปลื้มพี่นะครับเชื่อผมนี่ฮะ มาลุยกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับเป็นรายการที่15โอ้โหรายการ15ครับนะฮะเป็นงานนี้เป็นแบ็คทองหรือเปล่าพี่ เป็นแบ็คทองหรือเปล่าเลข code number มาชมนะพี่ เลข code number 18นะครับเลข code number 18เดี๋ยวผมขอดูใบรายการสักครู่นะครับ หน้ากากนวะเพ้นตัดทองอ๋อ นวะนะครับพี่รายการนี้นวะเพชรตัดทองหน้ากากเงินเต็มใบชุบน้ำทองคำโอ้โห ผมนึกว่าหน้ากากทองคำนี่พี่ เป็นเนื้อนวะเพชรลายทองนะครับตรงนี้พี่นะตรงหน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากเงินแท้นะครับแต่ชุบน้ำทองคำเข้าไปอีก พี่ท่วมไปเลยพี่ ท่วมไปครับ มาพี่รายการนี้450พอ นะครับ450พอนวะพี่เอาไปท่วมกันเลยครับนะบา ต่อมารายการที่6ครับโอ้โหนวะ450หน้ากากเงินด้วยพี่แค่หน้ากากเงินก็หลายร้อยแล้วพี่ <laughs> มาพี่ไปกันต่อครับไปกันต่อลุยกันต่อพี่ชายรายการนี้ครับลงยาหน้าแดงโอ้โหรายการสางวสัตว์มาแล้ว สางวสัตว์หน้าแดงนะครับเลขโค้ดเบอร์23เอาไปพี่ราคาเดิมนะครับรับไปราคาเดิมพี่400 บาทพี่เลือกเอาว่าชอบลงยาไม่ชอบลงยา นะครับผมขอคิดราคาเดียวกันเลย400 บาท จะส่งให้เลยครับ400 บาทจะส่งให้ถึงบ้าน ใครไวใครได้พี่นะครับใครไวใครได้ <laughs> ใครไวใครได้พี่400 บาทพอ นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับ รายการที่17ครับ รายการที่17นะครับ บอลซาตินนะพี่ สร้างสาย3วงด้วยโอ้โหสร้างน้อยนะพี่ บอลซาตินสร้างน้อยสร้างสาย3วงพี่มาดูเลข code number นะพี่ เลข code number 19นะครับเลข code number 19นะครับ นี่ฮะ250 บาทนะครับลองเลือกดูนะครับ ต่อมาเป็นรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่18หรือเปล่าพี่ใช่ไหม18รายการที่8ห่อมาเยอะพี่ รายการที่8ห่อมาเยอะครับ เพ้นหรือเปล่าพี่ ไม่เพ้นก็เนื้อเงินนะครับนะผมยังไม่เปิดหน้ากล่องดูนะครับให้ลุ้นกันพร้อมกัน ไม่เพ้นก็หน้าเงินไม่เพ้นเงินก็นะฮะหุ้มทองคำแท้ ขอเปิดดูนะพี่ โอ้ เฮ้ยเนื้อเงินไงพี่ เลขโค้ดเดียวกันเลยเหรอ โอ้พี่ดูฝั่งพลอย เฮ้ยสวยเลยแป๊บนึงพี่นะดูรายการแป๊บ เงินหุ้มองค์ทองคำหุ้มเสือทอง ตาฝั่งเพชรขอบเพชรรอบเพ้นทองยันโอ้โห โอ้โห สร้าง18องค์ในโลกโอ้โหองค์ที่18พอดีเลย นะครับ พี่ลองเลือกดูนะองค์นี้ผมขอ 1,700แล้วกันองค์แรก 1,500 องค์แรกเป็นพลอยพระเก้าอันนี้ฝังเพชรนะฮะ อันนี้องค์หุ้มทองด้วยครับเสือหุ้มทองด้วยตาฝังเพชรขอบฝังเพชรด้วยพี่เนื้อพลอยนพเก้า นี่ครับขอ 1,700 พอนะครับโอ้โหพี่ลองเลือกชมดูนะครับชอบองค์ไหนพี่ เดือดเดียว อันนี้องค์ที่18นะพี่โอ้โห ของแท้ สักครู่นะพี่ชายสักครู่นะครับ ขอ 1,700 พอพี่ชายนะ 1,700 พอ ต่อมาองค์ที่19ครับ เปิด24องค์นะครับนะ องค์ที่19เปิดขึ้นมาครับพี่ เฮ้ยห่อแก้ว อะไรนี่ อันนี้คืออะไรพี่หัวอะไรกระดุมเหรอพี่ แป๊บนึงนะพี่นะ ท้องเหลืองขัดเงา แป๊บนึงนะพี่งงอยู่ ท้องเหลืองขัดเงาทำไมต้องห่อด้วย เขาห่อทำไมเอ่ย ลองดูให้แป๊บนะพี่นะ โอ้โห ท้องเหลืองขัดเงาหน้ากากเก้า องค์บวกขอบ โอ้ เลขค้นเบอร์62พี่โอ้โหไม่มีอะไรนะพี่นะฮะ โอ้โหแต่การที่สวยจริง มีเม็ดกระดุมให้อีกเม็ดนึงนะฮะ นี่ รายการที่1ด้วย ตัดชิดกลมอ๋อตัดชิดกลม โอเค เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับตัดชิดกลม นี่เซอร์ไพรส์ครับตัดชิดกลมพี่ นี่มาคู่เลยครับ นี่ มาคู่เลยพี่นะครับรายการที่400 บาทพอพี่ มาคู่แล้วรับคู่ไปเลยนะครับรับคู่ไปเลยพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่นะฮะรายการต่อไปครับรายการที่20ครับ รับคู่เลยนะพี่เมื่อกี้นะ โอ้โห รายการนี้เปิดมาพี่จ๋า เนื้อทองเงาลงยาพื้นแดงพี่ เนื้อทองเงา นี่ เลข code number พี่52นะครับ250 บาท เอามาองค์ที่21พี่21องค์ที่21นะครับ เลข code number 79เนี่ยท้องเหลืองลงยาพื้นดำนะครับเลข code number 79พี่250 บาท ต่อมาการ23ครับองค์รองสุดท้าย โอ้โห มาเป็นงานราชาวดีเลยพี่ มาเป็นงานราชาวดีพี่เลข code number 63นะครับรวมกันที่9 63รวมกันที่9พี่เอาไปพี่นะครับ250 บาท นะฮะสวยมากนะฮะสวยมากต่อมารายการ23พี่ เอ้ยเมื่อกี้22นะพี่ต่อมารายการ23พี่นะสุดท้ายท้ายสุดนะครับ โอ้โหรายการที่รายการอะไรพี่โอ้ฝังพลอย ชุบเงินขอบฝังพลอยนะครับนพเกล้า เลข code เบอร์เลข8โอ้โหตัวเดียวหลักเดียวด้วย500 บาทพอพี่รายการนี้ น้องขอ500 บาทพี่ เลข8ไม่พอพี่นะฝั่งพลอยนพเกล้าด้วยครับ น้องขอ500 บาทพอพี่ชายนะครับสวยมากนะครับต่อมาองค์สุดท้ายครับพี่ชาย องค์สุดท้ายนะครับ องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่24ครับ โอ้โห เอาองค์ที่24เอาอีกแล้ว ได้ลุ้นอีกแล้วพี่ชายนะครับขอชู่มานะครับขอเปิดตรงนี้เลยกัน ชุบด้านโอ้โหลงยาแดงครับโอ้โหเห็นเลยครับหน้ากากเพชรเสมือนจริงพี่เอาละมาดูกันพี่รอบแล้วเปิดไปเลขโค้ดเบอร์99นะรู้รายการไหนพี่รายการเดียวกันหรือเปล่ารู้พี่ รอบแล้วได้มาองค์เดียวพี่นะแล้วพี่น้องก็ขอเข้ามานะเอามาให้หน่อยพี่แหวนอยากเล่นแหวนบ้างนะครับเอามาให้ดูรุ่นหนึ่งนี่ เอามา50นะพี่นะจะเปิดให้หมดนะเปิดแค่25เปิดแค่24เองโอ้โห สวยแหวนยังสวยขนาดนี้พี่เลขโค้ดเบอร์62 โหพี่ดูเพ้นแหวนนะนี่คือเล็กมากนะพี่นะเพ้นหน้าถ้าเหมือนจริงก็ปู่ได้โอ้โหพี่ สวยจัดนี่ขนาดเล็กๆนะครับยังเพ้นได้สวยขนาดนี้พี่ นะครับโอ้โห รายการนี้พี่สวยมากนะครับ 600 บาทพี่ชายนะครับใครปิดใครได้ใครไวใครได้ครับ600 บาทนะครับ นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับนะ24รายการพี่ชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะครับชอบถูกใจไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆกับใครพี่สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆพี่ขอบคุณจากใจครับ